มาเด้อเก็บเห็ด เห็ดเกิดอยู่สวน มาเก็บมาเก็บหลายค่ะข้างคุณแหงหลาย จังไดสิเก็บหมดมื้อนี้
<laughs> โอ้ย พอเฮ็ดลายๆ พอหลายขนาด อุ้ย แต่ออนซ่อน พอตอนจูงคือสิดี อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับคลิป YouTube Short ที่ผมลงไปนะครับ ที่มีแม่ผมแล้วก็น้องสะใภ้ นั่งเก็บเห็ดโคนเรียงรายกันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่า ขอวิธีปลูกหน่อยยาย ขอวิธีปลูกหน่อยครับ ขอวิธีปลูกหน่อยจ้า วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปการเพาะหัวเชื้อเห็ดโคน และก็วิธีการนำไปปลูกสถานที่ที่จะนำหัวเชื้อ ไปรดไปปลูกนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องชี้แจงสำหรับคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์เข้ามาว่า ถ้าปลูกเองได้ ทำไมปล่อยให้มันบานจังยายทำไมไม่เก็บตอนดอกตูมๆจริงๆแล้วเริ่มแรกเลยที่ผม เพาะเชื้อเห็ดโคนเนี่ยก็ดูจาก YouTube เหมือนกันนะครับ หลายๆคลิป หลายๆช่องแล้วก็นำมาปรับปรุง นำมา ปรับ ประยุกต์ปรับแต่งใช้นะครับ แล้วก็นำไปปลูกตอนแรกก็ไม่คิด ว่ามันจะเกิด นะครับ ไม่คิดว่ามันจะเกิดเลย ผมไม่ได้เอาไปปลูกด้วยตอนแรก ก็แค่เอาไปรดน้ำต้นไม้ พอรดน้ำต้นไม้ทุกๆวัน พอมันค่อนถัง ก็ปรากฏว่า เห็นดอกเห็ดอยู่ 2-3 ดอก ก็เลยมาคิดในใจว่าเอ๊ะหรือมันจะเกิดจริงๆ หลังจากนั้นผมก็เลยมาทำใหม่ หมักหัวเชื้อใหม่แล้วก็นำไป ปลูกไว้ ตรงป่าไผ่นะครับ แรกๆก็คิดว่า 2-3 เดือนมันจะเกิด ผมก็เที่ยวไปดูอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแต่มันก็ไม่เกิด ทั้งที่ตอนที่ผมปลูกมันก็หน้าฝน ก็เลยคิดว่ายังไงมันคงไม่เกิดแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ไปดูทีนี้ผ่านมาอีกปีหนึ่ง หน้าฝนผมก็ไปดูอีก มันก็ไม่เห็นเกิดอีก พอดีเดือนตุลาคมประมาณวันที่3มั้งตอนนั้นผมจำได้ น้องสะใภ้ผมเขาจะไปตัดกล้วย พอดีวิ่งตกใจออกมาบอกว่า โอ้ เจอเห็ดโคนเกิดเต็มไปหมดเลย ก็เลยพากันไปดู โอ้ เห็ดเกิดเยอะแยะมากมายเลยครับ พื้นที่100ตารางวานี้ขาวไปหมด มีแต่เห็ดโคนทั้งนั้น แต่น่าเสียดายที่ว่ามันแก่แล้วมันก็แตกกระจายไปหมด เก็บไม่ได้ ส่วนที่เก็บได้ก็มีเยอะอยู่ฮะ แต่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ ไม่ได้ลงวิดีโอ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ทุกที่ ถ่ายไว้แค่ไม่กี่ที่อะครับ แต่ที่เก็บได้ก็เยอะอยู่ แต่ว่าส่วนมากดอกมันจะแก่ มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละฮะ ที่บอกว่าทำไมปล่อยให้มันแก่จังเลย ถึงไปเก็บ ทำไมไม่เก็บดอกตุมๆ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำเลยนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยนะครับ ก่อนอื่นก็คือ จาวปวก ต่อมาก็ข้าวสวย แล้วก็น้ำตาลทรายแดง อัตราส่วนนะครับ น้ำตาลจาวปวก1กิโลกรัม จะใช้ข้าวสวยครึ่งกิโลกรัม ใช้น้ำตาลทรายแดงอีกครึ่งกิโลกรัมนะครับ น้ำตาลทรายแดงจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ จะทำมากทำน้อยก็ปรับตามอัตราส่วนนะครับผม จากนั้นนำจาวปวกที่เราเตรียมไว้นะครับ มาขยำให้ละเอียด หรือทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้จากนั้นเตรียมถังที่มีฝาปิดนะครับ ตั้งไว้ในที่ร่ม เพื่อป้องกันแสงแดดไม่ทำให้อุณหภูมิในถังเราร้อนเกินไปนะครับ เอาถังไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็เทจาวปวกลงไปแล้วก็เทน้ำฝนลงไปให้ท่วมนะครับ เทน้ำฝนลงไปพอประมาณ เพื่อให้ท่วมนิดเดียวนะครับ เทน้ำตาลทรายลงไปครึ่งกิโล แล้วก็เทข้าวสวยลงไปครึ่งกิโลนะครับ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้อีก7 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน หลังจาก7 วันมาเปิดดูนะครับ ก็จะเริ่มเห็น เชื้อราสีขาวๆขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นให้เราเติมน้ำลงไปอีกประมาณสัก 4-5 ลิตรนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้อีก15 วัน ระหว่างที่รอหัวเชื้อให้ถึง15 วันนะครับ เราก็ต้องหาทำเล ที่เราจะเอาหัวเชื้อ ไปรดไปปลูกกันนะครับ สถานที่ที่เหมาะสมคือต้องเป็นป่าย่อมๆนะครับ จะเป็นป่าไผ่ หรือจะเป็น ป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะครับ ให้มีใบไม้ทับถมกัน และก็มีแสงแดดส่องถึงรำไรนะครับ และก็มีปลวกอาศัยอยู่เยอะ จะรู้ได้ไงว่าปลวกอาศัยอยู่เยอะ ก็ดูจากจอมปลวกนะครับ ว่ามีจอมปลวกเยอะไหม ถ้ามีจอมปลวกเยอะ มีใบไม้ทับถมกัน มีสภาพเป็นป่าย่อมๆก็เหมาะสมที่เราจะ ใช้เป็นที่เพาะเห็ดนะครับ เมื่อเราได้ สถานที่แล้ว ครบ15 วัน หัวเชื้อเราก็จะมีเชื้อสีขาวๆมีเชื้อราที่เป็นเชื้อเห็ดเต็มไปหมดนะครับ ให้เรานำมากรองนะครับ กรองเอาเฉพาะน้ำนะครับผม กรองแล้วก็ใส่ขวดน้ำเล็ก สำหรับผมจะกรองด้วยตะข่ายสีฟ้าๆนี้นะครับผม อันนี้ผมกรองมาบางส่วนแล้วนะครับใส่ขวดน้ำเล็กๆมา2 ขวดนะครับ ที่เหลือไม่ได้เอามา หัวเชื้อขวดน้ำเล็ก1 ขวดนะครับ ต่อน้ำประมาณ4 ลิตรนะครับผม ผสมแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณสัก3 นาทีนะครับ ให้เชื้อกับน้ำ เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ให้เรานำไปรด เคล็ดลับข้อที่1นะครับให้เราไปรดตรงที่เป็นจอมปลวก และบริเวณ ใกล้ๆจอมปลวกนะครับผม เป็นหลักเลยนะฮะ รดทุกๆที่ที่มีจอมปลวก จนเราคิดว่าเราพอใจแล้วนะครับ ก็ให้เราพักไว้อีกสัก10 วัน ให้เรามารดซ้ำที่เดิมอีกเป็นรอบที่2นะครับ หรือถ้าใครขยันมากๆมีหัวเชื้อ เหลือเยอะมากให้มารดรอบที่3ก็ได้นะครับ เคล็ดลับคือการรด เชื้อเห็ดซ้ำบ่อยๆนี่แหละครับ จะทำให้ปลวกที่มีอยู่ในบริเวณนั้น นำหัวเชื้อกลับลงไปสะสมในรัง ได้อย่างทั่วถึงนะครับและมีจำนวนเชื้อมาก เมื่อมีเชื้อสะสมในดินมากๆนะครับเมื่อถึงเวลาเห็ดโคนออกนะครับเห็ดโคนก็จะออกเยอะมากๆนะครับตามทฤษฎีความสมดุลนั่นเองนะครับเมื่อมีเชื้อมากก็ยิ่งเกิดมากนะครับ แล้วถามว่าเห็ดโคนจะออกภายในกี่เดือนอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ อยู่ที่สภาพแวดล้อมแล้วก็ ปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่างๆนะครับ จะ6 เดือนปีหนึ่งหรือ2 ปี เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเห็ด ก็จะออกแน่นอนนะครับ แต่ละพื้นที่เห็ดก็จะออก ไม่ตรงกันนะครับสำหรับภาคกลางเห็ดก็จะออกประมาณ เดือนตุลาคมนะครับผมแต่ภูมิภาคอื่นเนี่ยเคยออกประมาณช่วงไหนก็จะออกช่วงนั้น เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ อาจจะนานหน่อยที่เห็ดโคนเราจะเกิด แต่สำคัญตรงที่ว่าเมื่อเห็ดโคนของเราที่รดหัวเชื้อไปเกิดขึ้นมา และต่อมาทุกปีตรงนั้นมีเชื้อแล้วเห็ดก็จะเกิดตรงนั้นทุกปีเราก็จะมีเห็ดโคน กินทุกปีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมตั้งใจทำใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับเพื่อให้ ทุกท่านที่รับชมได้เห็นทุกขั้นตอนได้เห็นหน้างานจริงๆนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมยังใหม่ ในการทำคลิปอยู่มากนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆสวัสดีครับ